เอานะครับกลับเข้ามาทีนี้เราเข้ามาสู่ประเด็นที่คนในสังคมตั้งคำถามมากพอ คุณปานเทพคุณหมอธวัชชัยคุณอัจฉริยะรวมถึงการนำเอาหลักฐานที่คุณหมอพรทิพย์ได้เจอคำถามแรกเลยเฮ้ย
ค่ะ
ใครอยู่เบื้องหลังวะ ใช่ไหมคุณผู้ชมคิดเหมือนผมใครอยู่เบื้องหลังวะถามคุณหมอนี่คุณหมอตอบไม่ได้หรอก ใหญ่สักขนาดไหน
ต้องตอบว่า ต้องใหญ่มากเพราะว่า สั่งทันทีที่เราไม่เคยเจอแบบนี้แบบโจ๋งครึ่มเลยนะ
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ท่านพนักงานสอบสวนไม่ได้กล่าวหาท่านนะแต่หมายความว่า
ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้น
ณขณะนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมันชี้ไปทางนั้น
เพราะว่าศพอะค่ะ ถูกส่ง คือตามกฎหมายก็คือว่าเมื่อมีการตายผิดธรรมชาติให้พนักงานสอบสวนตามหมอนิติเวชในท้องที่ เพราะฉะนั้นหมอนิติเวชในท้องที่คือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
คือเขาอะเสียชีวิตถ้าตามนั้นคือเสียชีวิตในแม่น้ำที่ปทุมธานี
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ยศพก็คือหมอนิติเวชก็ไปที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็ศพก็ถูกเคลื่อนไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์แต่มีคำสั่งของตำรวจ ซึ่งไม่มีใครยอมเปิดเผยเลยว่าคือใครแต่ต้องใหญ่มาก ใหญ่พอที่จะสั่งให้บอกว่าไม่ให้เอาศพไปที่นี่นะให้เอาศพไปอีกที่ซึ่งถามว่าเปลี่ยนไปที่สถาบันนิติเวช ถ้าเป็นหมอยังทำงานอยู่นะบอกเลยว่าไม่ให้ไปตอบมาก่อนว่าทำไมเพราะกฎหมายบอกว่าให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ที่แรกคือสถาบันนิติวิทยาศาสตร์และตามกฎหมายด้วยในท้องที่ด้วย
ถูกไหมคะ เพราะว่าในท้องที่ ใช่ค่ะ ใช่
คุณหมอช่วยบอกนะอยู่ตรงไหนฮะแบบบอกสถานที่ตั้งอะไรเงี้ย
คือตอนนั้นสถานที่ทำงานยังอยู่ที่ตรงบริเวณธรรมศาสตร์
ก็ใกล้ๆ
คือ ค่ะอยู่ใกล้ๆใช่ค่ะ
ใกล้ๆอันนี้ชัดมากตามกฎหมายด้วยตามภูมิลำเนาด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะนั้นเนี่ย ต้องใหญ่เพราะเราไม่เคยเจออย่างนี้ที่ก่อนหน้านี้เคยเจอเนี่ยคือไม่ตามเราเลยไอ้นั้นก็โอเค หมายความว่า
เดี๋ยวนะฮะก่อนหน้าที่เจอคือยังไงนะฮะ
วิสามัญค่ะ เวลามันมีวิสามัญเนี่ย เขาแม้จะอยู่ในพื้นที่ของรับผิดชอบของสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยพนักงานสอบสวนจะตามอีกชุดหนึ่งมา ตามคุณหมอ เพราะนั้นพวกเราจะไม่ได้เจอแต่อันนี้คือเราตรวจแล้วเอาไปส่งแล้ว คุณมาเหมือนกับเอาออกจากห้องศพเราไปเฉยๆอ่ะ
อันนี้ต้องเรียกว่าง้างกฎหมายสิ
ใช่ค่ะแต่เพราะกฎหมายไม่บอกบทลงโทษ
เพราะฉะนั้นแขนต้องใหญ่กำลังต้องหนักมากที่จะง้างออกมาได้อันนี้จุดแรกก่อน
มากค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ จุดที่สองก็คือว่า ใครอยู่ข้างหลังเนี่ยรู้สึกทุกคนกลัว5คนเนี่ย ทำไมไม่กล้าตรวจจะถอนเส้นคือทุกคนก็อยากรู้ไงว่า เมาไหมใช้ยาไหม เราจะเห็นว่าคำถามตอนแรกเนี่ยคำที่เขาตอบตอนแรกก็คือว่า เขาไม่ยอมอ่ะ คือคนทั้งห้าไม่ยอมก็เลยไม่ตรวจบอกเอาได้ด้วยเหรอ คือในเมื่อคุณอยู่ร่วมในเหตุการณ์คืออยู่บนเรือที่คนคนหนึ่งตกเรือ มีสิทธิ์ปฏิเสธหรือคำถาม นี่ก็เห็นละต้องใหญ่เนาะแล้วเราก็เลยได้ยินข้อมูลตามมาว่าคนนั้นเป็นลูกคนนี้คนนี้เป็นลูกคนนั้นเจ้าของเรือประมาณนี้ค่ะ
คือเท่ากับว่านี่นะคุณทั้งห้าผมไม่ได้ว่าคุณอย่างที่บอกตอนนี้สิ่งที่คุณอาจจะได้รับคำแนะนำในวันนั้นอ่ะมันกำลังเป็นภัยไปหาคุณเองถูกไหมเราเห็นใจคุณด้วยซ้ำว่าวันนั้นคุณอาจจะได้รับคำแนะนำว่าไม่เอาห้ามตรวจไม่ยอมคืออาจจะมีการกระซิบมาแต่วันนี้มันเป็นภัยกับคุณเพราะมันเป็นพิรุธ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะมันเป็นพิรุธใช่ค่ะ
ถูกไหม เขาเรียกว่าพิรุธ
ค่ะ
อันนี้สองละ
ค่ะแล้วก็มาอันที่สามค่ะก็คือว่า ในระหว่างทำคดีใช่ไหมคะ เอ๊ะทำไมดูจะไม่มีใครอยู่ข้างคนตายเลยอะนะหมายความว่า มันออกไปทางเชื่อข้อมูลแบบไม่เอาอย่างอื่นน่ะคือหมายความว่าธงจะเอาอย่างเงี้ย
คือทั้งที่ ผู้เสียชีวิตเป็นดารา
ใช่ค่ะ
อัธยาศัยดีคนรักเยอะแยะมากมายทำไมทุกคนปักใจว่าเขาไปทำธุระแล้วตก
ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างนั้นใช่
ทำไมไปปักใจแค่นั้น
แล้วก็สิ่งที่เราเห็นก็คือว่า ใครจะสู้ให้เขาในเมื่อถ้าพนักงานสอบสวนไม่ได้แสดงท่าทีแบบนั้น คือพนักงานสอบสวนเหมือนไปตามน้ำเขาบอกว่าอย่างนี้ก็อย่างนี้ใช่ไหมคะเราสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือว่า นี่เป็นปัญหาใหญ่ของคดีนี้ที่ไม่เคยเจอนะ คือผู้ตายเนี่ยไม่มีผู้สู้แทนเขา คือน้องแตงโมไม่มีคนสู้แทนเพราะอะไรเพราะคนเป็นแม่เนี่ย เดี๋ยวก็ไปคือคนที่เป็นที่ปรึกษาเขาอะ ก็ดูไปอยู่ข้างตำรวจหมดเลยอะ แล้วตำรวจก็ไปดูแบบไปเชื่อตามคำให้การของคนบนเรือ เพราะนั้นสิ่งนี้ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกได้ว่าใครกันนะ ที่มันอยู่ข้างหลังแล้วมันสามารถทำให้ แม่ไม่สนใจได้อะประมาณนี้
เพื่อความยุติธรรมผมจำเป็นอย่างนี้นะคุณหมออาจจะบอกคุณหมอเป็นนิติเวชศาสตร์แต่ว่า
ค่ะ
ผมถามมงคลกิจเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยนั่งเก้าอี้เดียวกับคุณหมอเนี่ยมงคลกิจเล่าให้ฟังว่าแม่ก็อยากจะสู้อันนี้แค่เสริมนะ
ค่ะ
แต่เป็นตัวคนเดียวอะแล้วก็รู้สึกว้าเหวเหมือนที่คุณหมอว่าทนายก็ข้ามฟากอะไร ไม่ได้ว่าคุณเดชาหรือไกลนะแต่หมายถึงว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาตัวคนเดียวเป็นไปได้ไหมเขาก็
สำหรับตัวเองไม่คิดแบบนั้นค่ะ ก็คือมันเป็น คนที่เรารู้สึกได้ว่าสายสัมพันธ์มันไม่เป็นเหมือนแม่กับลูกอะ
อันนี้ความรู้สึกนะครับ
ค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกได้ว่า น่าสงสารคนตายเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันจะมีคนมาคือญาติสายตรงจะสู้แทนนะคะ คือต่อให้ใครไม่ช่วยเขานะแต่มันจะมีคนที่ทำแทนคนตายแล้วเราก็จะทำงานได้ไงแต่อันนี้คือเราทำงานไม่ได้อะจะให้ข้อมูลคุณก็ไม่ฟังอ่ะแล้วมันก็ไม่มีใครเลยที่จะมารับฟังในเรื่องราวเหล่านี้เราจึงต้องใช้ ธรรมะก็คือ ปล่อยไปตามจังหวะมัน นะแต่ว่าเราไม่เคย เหมือนกับเลิกไปเลยไม่นะแต่รอมันอยู่เสมอค่ะ
เป็นเรื่องที่ยังอยู่ในใจแต่จริงคุณผู้ชมคือแต่ถึงจะอยู่ในใจยังไงนะครับความจริงที่น่าเศร้าผมต่อหน้าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก่อนเข้ารายการช่วงนี้ผมก็ถามบอกว่าคุณหมอแล้ว3
อยู่ในใจค่ะ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย อยู่ในใจจริงแต่คุณหมอก็คิดว่าจบแล้วถูกไหมฮะ
ไม่เชิงเพราะว่าหมอรอคำตัดสิน คดีหลักอยู่
อ๋อแต่มันก็เงียบมาโดยตลอด
ไม่มันจะไม่ออกมาดังอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเราอยากรู้ว่าคดีหลักอ่ะเนื่องจากจำได้ที่บอกคุณต้นว่าตอนแรกมันไม่มีรายงานอยู่ในสำนวน แล้วเขาก็ฟ้องแค่เรื่องประมาทอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะเราก็ต้องรอดูตอนตัดสินว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไงฮะ
ฮะ
คล้ายๆอย่างนั้นแหละก็ไม่หมดหวัง
ทีนี้พอมันเดินมาถึงตรงนี้
ค่ะ
มันก็ย้อนกลับ แล้วตอนแรกๆเลยอ่ะที่คุณหมอมอง 3-4 ข้อที่เราเล่าเนี่ยอีกอันหนึ่งเนี่ยคือการให้การหรือการให้ปากคำของคนบนเรือเนี่ยคุณหมอเคยติดใจสงสัยไหม
ค่ะ ค่ะ ด้วยความที่เราไม่ได้อ่านมัน
อ๋อเราไปอยู่ที่ เขาเรียกอะไรพยานหลักฐานที่
ที่เกิดเหตุ เพราะนั้นถ้าไม่ได้อ่านแต่ถ้าได้อ่านจะเป็นประโยชน์ค่ะ เพราะเราจะเอามาปฏิปต่อสิ่งเหล่านี้สำคัญเวลาที่เขาจะเอานิติวิทยาศาสตร์มาใช้ในการพิสูจน์ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องเอามาประกบค่ะ เอามาประกบเพื่อจะรู้ว่าไอ้นี่พูดจริงพูดเท็จอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่ไหมแต่ว่า เผอิญวัฒนธรรมการทำงานพนักงานสอบสวนน่ะเขาจะไม่ค่อยมาคุยให้เราฟังคือเขามองว่าเอาคุณตรวจสอบคุณก็ตรวจไปสิเขียนรายงานไปเราบอก
ครับ
คิดแปลกแฮะ มันก็ต้องโคกันสิใช่ไหมคะ พันไอพอถอพิสูจน์หลักฐานก็ต้องมาดูสอบมันจะได้รู้ว่าต้องไปหาอะไรที่ไหนอะไรเงี้ย
เอาล่ะทีนี้วันนี้เอาละเหมือนกับตอนนี้นะครับคุณผู้ชมมีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8ซึ่งจริงๆมันมี8 9อย่างอยู่แล้วแต่มันเคยถูกปัดทิ้งไป ตอนนี้มันกลับมาวางใหม่แถมเยอะขึ้นด้วยจาก ความเห็นคุณหมอจากคุณสนธิจากคุณหมอธวัชชัยจากนู่นจากนี่ ยังมีมือที่มองไม่เห็นปัดได้อีกไหมกำลังมันยังปัดตอนนี้ได้อีกไหม
ไอ้นั่นน่ะตอบไม่ได้แต่ว่าเรามองว่างี้ค่ะว่า ทำไมประเทศไทย เราจึงเอามือซุกกระเป๋าทั้งๆที่เรารู้ว่า มีสิ่งที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นในแผ่นดิน ในสังคมและพูดถึงทั่วไปนะคะ เหมือนกับที่ทุกคนบอกว่ารื้อไม่ได้ระบบกฎหมายเราเป็นอย่างนี้ไง ก็คือ ตัวแทนคนตายอ่ะ มีอยู่คนเดียวคือแม่ แล้วมันผ่านไปแล้ว ก็คือตอนนี้มันคดีหลักอะค่ะ มันสืบถึง ฝั่งจำเลยหมดแล้วก็เหลืออยู่คนเดียวสุดท้าย
คุณพีมอะไรสักอย่างนึงนะ
อะไรไม่รู้อะค่ะ เพราะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะเอากลับมาไม่ได้เลยแต่มันจะมาได้เลยถ้าแม่ถามตั้งแต่ตอนแรก
เดี๋ยว สิ่งเหล่านี้จะเอากลับมาไม่ได้เลยในวินาทีนี้อ๋อเพราะมันผ่านไปหมดแล้ว
ในสำนวนหลัก ใช่ ผ่านไปหมดแล้วด้วยระบบกฎหมาย แล้วเราก็เลยตั้งความสงสัยไงว่าโอ้โหเราเห็นสิ่งทุกอย่างไม่ถูกต้องตรงนี้เพียงเพราะกรอบกฎกติกาที่มันวางเอาไว้มันน่าจะมีใครลุกขึ้นมาทำอะไรได้บ้างไอ้มุมที่จะบอกว่าอัยการสูงสุด จะลุกขึ้นมาทำอะไรได้บ้างเนี่ยคือวิธีมองอาจจะไม่เหมือนกันค่ะคือไอ้โทรศัพท์เครื่องนี้มันก็คือโทรศัพท์ในสำนวน GPS ก็เป็น GPS ที่อยู่ในสำนวนแต่ปัจจัยที่3ไง มันถูก delete ทิ้ง แล้วจู่ๆไปได้อันนี้มามันก็ไม่ใช่หลักฐานใหม่จริงป่ะ
จริง
มันก็คือไอ้โทรศัพท์ก้อนเดิมอ่ะ ก็อยู่ที่จะตีความมันก็เลยน่ารอดูว่าจะเป็นอย่างไร
เนี่ย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ